และนางอยู่สะอื่น และนางอยู่สะอื่นนึกว่าพี่ มาคนเดียว ใส่ชุดเขียวหน้าตา มันเป็นเมียพี่มา พอน้องให้รอ เขาเ
เอาเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นเอาพวกเอาลูกเต้าเด้อไปให้ทั่วนะครับลงไปให้ทั่วนะ เชื่อ
สาโนยากันหัวขรังรักมาถึงโพ ด้วยบังโพเดินชุดนอนฉันยักษ์บ้านละสะโนยาบ้านที่ชายฉันโหจะเมื่อมาโอ้ในส่วนแห่งเหี่ยว พอกันครั้งที่ใครมาแล้วผมยังเพียงเลย